ปัญหาก่อนที่จะมาเสริมหน้าอกคือหน้าอกเล็กค่ะ ใส่เสื้อผ้าไม่สวยรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ ชื่อนิรุสาวงลี ชื่อเล่นชื่อปาล์ม อายุ ยี่สิบ ปี มาจากจังหวัดระยองค่ะ วันนี้มาตรวจหน้าอกหลังเสริมครบ หนึ่ง เดือนค่ะ คุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ ที่เลือกมาทำที่นี่เพราะว่าศึกษาหาข้อมูลมาค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจในที่นี่ รุ่นพี่ก็เคยมาทำที่นี่แล้วก็แนะนำมาค่ะ ตอนนี้เสริมมาครบ หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น หน้าอกมีทรงขึ้น ให้ร้อยคะแนนค่ะ เพราะว่าหมอทำดีค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดี แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ แล้วทางโรงพยาบาลก็บริการดีมากเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากสนใจเสริมหน้าอกนะคะ แนะนำเลยค่ะที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ